เขาใช้ไทเทเนียมชุบพิเศษ ใช้วัสดุที่เป็นทองคำใช้ rare earth ที่ทาง huawei เนี่ยได้คิดค้นเป็นคนแรก ๆ เอามาใช้งานกับนาฬิกาเรือนนี้นะครับ ที่บอกได้เลยว่าเขาใส่ใจทุกรายละเอียด แถมตัวนี้เขาได้ใส่ฟังก์ชันจัดเต็มทุกกีฬาด้วยนะ สวัสดีครับ เจอผมนบ ExtremeIT นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับนาฬิกา Smart Watch ที่ผมบอกได้เลยว่าราคาหลักแสนนะครับ นี่คือเจ้าตัว Huawei Watch Ultimate Design นะครับ เป็นนาฬิกา Smart Watch สุดหรูที่พูดได้เลยว่า ผมไม่เคยรีวิวนาฬิกา Smart Watch ที่ใช้วัสดุ Material หรือว่าราคาแตะหลักแสนขนาดนี้มาก่อนนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมา unbox ให้เพื่อนๆชมกันว่ามันสุดหรูพรีเมียมแค่ไหนเป็นยังไงมาดูกันครับ ก็อย่างแรกนะครับ ผมขอมาแกะกล่อง unbox กันก่อนเลยละกันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยตั้งแต่ตัวแพ็กเกจของเขาเนี่ยเขาทำออกมาค่อนข้างหรูหรามากนะครับ ตัวกล่องเนี่ยก็จะเป็นกล่องแบบกล่องสีดำอย่างนี้นะครับ เวลาที่คุณเปิดออกมายกปั๊บนะครับ คุณจะเจอกับเจ้าตัวกล่องที่เป็นกล่องหนังอีกหนึ่งชั้นด้านในนะครับ ซึ่งกล่องตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีการทำคลิปสีทองนะครับที่ค่อนข้างสวยงามมาก มีโลโก้ huawei อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับผมก็ดูดีพรีเมียม ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าสมมุติเราได้เปิดฝาออกมาเนี่ยเราจะพบเจอกับนาฬิกาที่อยู่ทางด้านในนะครับ1เรือน ซึ่งสวยงามมากๆนะครับ อันนี้มาพร้อมกับหน้าปัดที่เป็นจอดิจิตอลนะครับแบบ LTPO 2.0 ซึ่งหน้าปัดตัวนี้เนี่ยเขาไม่ใช่หน้าปัดกระจกธรรมดานะครับเขาเป็นกระจก sapphire นะครับมีการดีไซน์แบบ diamond cut นะครับผมตรงนี้จะทำให้ดูสวยงามมากๆ แล้วก็ตรงบริเวณที่เราเห็นว่ามันเป็นทองคำตรงนี้ครับ6จุดตรงนี้เนี่ยเขาจะใช้ทองคำนะครับ 18K ใส่เข้ามาตรงนี้นะครับทำให้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งตัวนาฬิกาเนี่ยเดี๋ยวเราขอวางไว้ก่อนละกันนะครับผมเรามาลองดูของภายในกล่องกันต่อนะครับเขาจะมีหมุดให้เราสามารถยกออกมาได้ เราจะเจอกับเหมือนกับคู่มืออยู่ภายในนะครับเราหยิบออกมา 1 แผ่น ตัวนี้ก็จะเป็นชุดคู่มือของเขานะครับสำหรับการใช้งานนาฬิกาคำเตือนอะไรต่างๆเนาะแล้วก็หยิบของในกล่องออกมาอีก 1 ชิ้นครับ นี่คือกล่องโอ้โหไม่ใช่กล่องกระดาษนะ อันนี้คือมันเป็นเหมือนกับเป็นผ้าหรืออะไรสักอย่างหรืออาจจะเป็นกระดาษบุผ้าสักอย่างหนึ่งผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ ในกล่องเขาก็จะมีแถมสายนาฬิกามาให้อีก1เส้นนะครับนี่ผมบอกเลยนะสายนาฬิกาของ huawei นี่ราคาไม่ธรรมดาแน่นอนสำหรับตัวนี้เพราะว่ามันเป็นไทเทเนียมนะครับแต่ว่าสายภายในกล่องอีก1เส้นที่เขามีมาให้นี่จะเป็นตัวสายยางนะครับผมที่จะมีข้อพับข้อต่อเนี่ยจะเป็นแบบทองคำนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยมีการใช้ทองจริงๆเข้ามาในส่วนผสมของตัววัสดุที่เป็นสีทองนะครับอ๋อมีสายสำรองให้ทั้งหมด2เส้น สายเส้นนี้เอาไว้สำหรับออกกำลังกายนะครับก็จะเป็นสีม่วงๆอ่อนๆนิดนึงแล้วก็ใครที่แบบว่าอยากจะออกงานก็ใส่สายนาฬิกาของเขานะครับก็จะมีพวกวัสดุอะไรพวกนี้มาให้ นอกจากตัวสายนาฬิกาเมื่อกี้นะครับเขาก็จะมีในส่วนอีกกล่องกล่องหนึ่งนะครับ ซึ่งกล่องตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวอุปกรณ์ที่เอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่ของตัวนาฬิกานะครับ ตัวนี้เขาก็จะเป็นตัวแท่นชาร์จตามปกติ USB Type A เอามาแปะใส่กับนาฬิกาเป็นการชาร์จแบบไร้สายนะครับ ดังนั้นอุปกรณ์ภายในกล่องก็น่าจะมีประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นพวกชุดคู่มือฟังก์ชันในการใช้งานนะครับ ทีนี้เรามาโฟกัสในส่วนของตัวนาฬิกากันดีกว่า นี่แหละครับเรามาลองดูในส่วนของตัวนาฬิกากันบ้างนะครับตัวนาฬิกาตัวนี้เนี่ยหน้าจอของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ LTPO 2.0 นะครับก็ให้แบบสว่างมากๆแล้วก็ตัวนี้จะมาเป็นแบบกระจก sapphire นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าคุณเห็นตรงฟอนต์พวกนี้ไหมครับเขาจะเป็นฟอนต์ที่มีการแกะสลักอักษรด้วยตัวเลเซอร์ซึ่งพอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะมีการไปชุบทองคำ 24K ซึ่งทองคำ 24K ก็คือทองคำบริสุทธิ์ 99.99% นะครับแล้วก็เขาจะมีการทำด้วยเทคโนโลยีไอออนสูญญากาศนะครับทำให้ตัวทองตัวนี้มันติดแน่นทนนานไม่ลอกแน่นอนนะครับนี่ก็จะมีการทำออกมาได้ดูสวยมากแล้วก็ตรงบริเวณตรงนี้ที่อาจจะมีการกระทบกระแทกได้เขาจะใช้เป็นทองคำ 18K ก็คือเป็นทองคำประมาณ 75% นะครับเป็นทองคำบริสุทธิ์นะครับเพื่อที่จะให้มันแข็งแกร่งเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะครับแล้วก็ตัวเรือนตัวนี้นะครับเขาจะเป็นโลหะเหลวที่ทำจากเซอร์โคเนียมไทเทเนียมทำให้ตัวเรือนของนาฬิกาเนี่ยมันค่อนข้างเบานะครับแล้วคุณเห็นตรงนี้ไหมครับที่มันเป็นปุ่มเม็ดมะยมตัวนี้มันก็เป็นปุ่ม control ของตัวนาฬิกานี่แหละตัวปุ่มพวกนี้นะครับเขาจะใช้วัสดุที่เป็นไทเทเนียม TC4 นะครับผ่านการชุบทองคำนะครับ 18K นะครับแล้วก็มีการออกแบบลวดลายนะครับให้มันดูสวยงามเป็นแบบสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับทำให้มันดูเป็นแบบ3มิติซึ่งปุ่มตัวนี้เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด3ปุ่มด้วยกัน1 2 3นะครับแต่ว่าตัวนี้จะดูเป็นเม็ดมะยมมากที่สุดแล้วก็ตรงนี้จะเป็นแค่ปุ่มกดเท่านั้นนะครับก็ต้องบอกเลยว่ามันสวยงามมากๆเขาใช้วิธีการแกะสลักด้วยเพชรนะครับอันนี้คือแบบงานเขาปราณีตและสวยงามมากๆทีนี้ต่อมาเรามาลองดูด้านข้างของตัวเรือนนาฬิกาตัวนี้กันนะครับเราจะเห็นว่า body ของเขาเนี่ยมันจะดูเป็นสีม่วงๆนิดนึงใช่ไหมเขาใช้วัสดุพิเศษมากกว่านั้นครับตัวเรือนเนี่ยจะเป็นตัวเรือนแบบเซรามิกนะครับโดยเขาจะใช้ตัวแร่ธาตุที่เป็น Erbium นะครับถ้าหมายเลขตารางสูตรเนี่ยก็จะอยู่ที่ 68 ด้วยกันนะครับก็เขามีการผสมขึ้นมานะครับทำให้มันเป็นสีม่วงที่ดูสวยงามนะครับและยังไม่หมดเพียงแค่นั้นนะครับเขาได้ทำการออกแบบเปลี่ยนวัสดุนะครับแบบเซอร์โคเนียมนะครับในระดับอะตอมส่งผลทำให้สีมันออกมาเป็นอย่างนี้ที่แบบดูสวยงามและดูหรูหราไฮโซมากๆนะครับเขาจะมีการเซาะร่องครับคุณจะเห็นว่าตรงนี้มันจะมีตัวร่องที่มันเว้าเว้าเว้าเข้าไป4มุมตรงนี้ครับมันเป็นมุมที่ตีโป่งนะครับไม่ได้เป็นมุมทึบนะครับถามว่าเฮ้ยมันมีข้อดีอะไรทำออกมาเป็นโป่งแบบนี้ทำให้นาฬิกาเรือนนี้ค่อนข้างเบานะครับถ้าสมมติคุณได้ลองจับจริงเนี่ยนาฬิกาเรือนนี้ไม่ได้หนักจนเกินไปนะครับหลายๆเรือนที่เป็นนาฬิกาพวก Luxury Brand เนี่ยทำออกมาเรือนใหญ่เรือนหนาแล้วก็มีน้ำหนักที่เยอะพอใส่นานๆปวดข้อมือแต่ว่าเรือนนี้น้ำหนักกำลังดีนะครับใส่แล้วผมบอกได้เลยว่าขึ้นข้อมากๆแน่นอนนะครับอ่ะทีนี้เรามาลองดูในส่วนตัวสายนาฬิกากันต่อนะครับตัวสายนาฬิกาตัวนี้นะครับเขาเป็นสายไทเทเนียมนะครับมีการชุบทองคำในตัวนะครับแล้วก็มีการเคลือบตัวไอออนสีม่วงนะครับเราจะเห็นว่าตัวสายนาฬิกาของเขาเนี่ยออกเป็นแบบสีม่วงๆนะครับมีความแข็งเป็นพิเศษดังนั้นเวลาที่คุณไปใส่เนี่ยโดยเฉพาะบริเวณด้านล่างตรงนี้มันไปขูดขีดเนี่ยจะเป็นรอยได้ค่อนข้างยากมากๆนะเพราะว่าความแข็งของเขาเนี่ยอยู่ในเกรดการบินเลยนะครับแล้วก็ด้านล่างเขาจะมีการสลักโลโก้ตัวhuaweiเอาไว้นะครับแล้วก็ในส่วนวิธีการปลดล็อกตัวนี้เนี่ยจะเป็นรูปแบบของปีกผีเสื้อนะครับเขามีการทดสอบแรงดึงเขามีการทดสอบอะไรต่างๆมาเงี้ยมั่นใจหายห่วงว่ามันแข็งแรงมากๆตรงนี้วิธีการปลดคุณแค่เอานิ้วบีบครับปุ๊บ ก็สามารถเปิดออกมาได้นะครับ ก็จะเป็นการเปิดตัวสายนาฬิกาออกมานะครับ แล้วก็ใครที่แบบว่าต้องการปรับระดับสายนาฬิกาตัวนี้ครับ เขาจะมีข้อด้านในที่มันเป็นเล็กๆเล็กๆอยู่ตรงนี้ครับ คุณสามารถเอานิ้วเกี่ยวแล้วก็ปลดออกได้ โดยตรงนี้เนี่ยเขามีการทดสอบลองเลื่อนกันประมาณ 5,000 ครั้งนะครับ แล้วก็มีทดสอบแรงดึงที่ 80 นิวตันนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยว่าถ้าพูดถึงนาฬิกา luxury อย่างเช่น Rolex เนี้ย Rolex เขาจะทดสอบด้วยความแรงที่ประมาณสัก 30-50 นิวตันนะครับ แต่ว่าตัวนี้ทดสอบที่ 80 นิวตัน ซึ่ง huawei จดสิทธิบัตรเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราสามารถถอดนู้นนี้นั้นปรับตั้งระดับได้ทั้งหมด 12 ระดับนะครับ แล้วก็จะยืดขยายได้ที่ประมาณ 17 มิลลิเมตรด้วยกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอ้โหทำมาแบบครบมาก ไม่ว่าจะเป็นสายนาฬิกา ไม่ว่าจะเป็นตัว body ตัวเรือนไมล์ตัวหน้าปัด ตัวปุ่มต่างๆ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างพรีเมียมมากๆนะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนนี่มันก็คือ Smart Watch อยู่ดี พวกฟังก์ชันที่มันเป็นเกี่ยวกับ Smart Watch นะครับเขาก็ยังคงใส่มาอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว X-Tab ตัวนี้นะครับ ที่มันมีอยู่ใน Huawei Watch Ultimate ยังคงมีมาอยู่ทางด้านข้างตรงนี้ คุณสามารถใช้วัดเป็นเซ็นเซอร์ วัดค่าต่างๆ ได้นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปพูดถึงพวกฟังก์ชันต่างๆเนี่ยผมอยากจะพามาดูในส่วนของตัวหน้าปัดกันก่อนนะครับ หน้าปัดเนี่ยถ้าคุณซื้อเจ้าตัว Watch Ultimate Design มันจะมีหน้าปัดพิเศษอยู่ 3 รูปแบบครับ โดยหน้าปัดรูปแบบที่ผมเลือกมาตอนนี้นะครับจะเป็นรูปแบบของตัวดาวไลท์นะครับก็คือเป็นหน้าปัดที่เป็นสีม่วงและสีทองนะครับ โดยท้องฟ้าของเขาเนี่ยจะเป็นสีม่วงนะครับ แล้วมันจะสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับให้เป็นสีทองเมื่อมีพระอาทิตย์ขึ้นหรือว่าช่วงตอนเช้านั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีอีก 2 รูปแบบครับ แล้วก็หน้าปัดที่2นะครับก็จะเป็นหน้าปัด beam นะครับ อันนี้ก็จะเป็นดีไซน์ที่แบบว่าเหมือนกับแสงที่แผ่พุ่งออกมานะครับจากตัวหน้าปัดนะครับ เหมือนกับดวงดาวที่มีการเบ่งบานออกมานะครับในจักรวาลทำให้เป็นแบบรูปทรงเหมือนกับตัวเรขาคณิตนะครับ หรือว่าถ้าคุณบอกว่าอันนี้ยังไม่ถูกใจอีกเขายังมีหน้าปัดพิเศษอีกอันหนึงนะครับก็คือเจ้าตัว Celestial Pad นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นในรูปทรงที่แบบว่าเหมือนกับดาวหางสีทองนะครับที่มีการโค้งผ่านในส่วนของตัวหน้าปัดนะครับ แล้วก็เหมือนกับหางของดาวอะครับเขาออกมาส่องแสงให้มันดูแบบดูสวยงามมากยิ่งขึ้นให้มันส่องแสงสาดแสงสว่างออกมานะครับ เหมือนกับตัวเฟืองของตัวนาฬิกานะครับ แล้วก็เหมือนกับความเร็วของตัวฟันเฟืองตัวนี้ครับที่มันมีการหมุนอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ มันก็สื่อถึงตัวแบตเตอรี่ของตัวนาฬิกานะครับ ก็ทุกอย่างที่ตัว huawei เขาทำออกมาเนี่ยมันมีดีไซน์และมันมีความหมายนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับในส่วนของตัวดีไซน์นาฬิกา Huawei Watch Ultimate Design นะครับที่ทุกอย่างเขาพิถีพิถันทุกอย่างเขาใส่ใจในรายละเอียดนะครับ ก็ให้มาแบบครบจัดเต็มทีนี้เราลองไปดูในเรื่องของตัวฟีเจอร์ฟังก์ชันกันดีกว่าว่าเจ้าตัว Huawei Watch Ultimate Design ตัวนี้เนี่ยทำอะไรได้บ้างไปดูกันครับ ก็อย่างแรกนะครับ เรามาลองดูในส่วนของตัวหน้าปัดกันก่อนละกัน การเลื่อนการนู้นนี้นั้นอะไรต่างๆเนี่ยก็ดูค่อนข้าง smooth มากๆ อันนี้มันเป็นนาฬิกาเรือนท็อปอยู่แล้วนะครับ เรือธงเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวเมนูเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนหน้า UI ใหม่นะครับ ดูเป็นสีทอง สีม่วงที่ดูหรูหรา luxury นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเวลาที่คุณเข้ามาในส่วนของตัวเมนู Home เนี่ยมันจะมีการแสดงนะครับว่าไอคอนตัวนี้มันคืออะไร ซึ่งมันดีมากๆ เวลาที่ผมใช้งานจริงเนี่ยผมบอกตรงๆบางครั้งผมไม่รู้เลยนะว่ามันคืออะไร แต่ถ้าสมมุติคุณใช้งาน บ่อยๆ แล้วเงี้ยคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดในส่วนของตัวการแสดงรายชื่อตัวแอปพลิเคชันหรือว่าไอคอนนั้นๆก็ได้นะครับคุณสามารถปิดไปได้ ซึ่งนาฬิกาเรือนนี้นะครับเขายังคงใส่ฟังก์ชันจัดเต็มทุกกีฬา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดำน้ำลึกนะครับตีกอล์ฟการวิ่ง trail นะครับการปีนเขาการวัดค่านอนหลับแคลอรี่ bike cover ชีวิต การวัด heart rate อะไรต่างๆเนี่ยอันเนี้ยก็ยังมีคงอยู่ทั้งหมดเลยนะครับเรียกได้ว่าทุกอย่างยังคงจัดเต็มนะครับอย่างเช่นตัวโหมดออกกำลังกายเนี่ยเขาจะมีประมาณ 100 โหมดด้วยกันนะครับดำน้ำลึกเนี่ยได้ 150 เมตรนะครับก็เรียกว่ารุ่นเดียวในคลาสกับ Smart Watch ในท้องตลาดเลยนะครับแล้วก็เขายังมีฟังก์ชันพิเศษอีกหนึ่งอย่างคือสามารถสื่อสารใต้น้ำโดยใช้คลื่นโซน่าส่งข้อความได้ไกลประมาณ 30 เมตรนะครับแล้วก็ Relay SOS ได้ไกล 60 เมตร เวลาที่มันไม่มีสัญญาณแล้วไปดำน้ำด้วยกันเนี่ยก็สามารถส่งสัญญาณคุยกันกับนาฬิกาอีกเรือนหนึ่งได้นะครับในส่วนของตัวโหมดกอล์ฟนะครับตรงนี้ผมกดเข้าไปปั๊บเนี่ยตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือแล้วเราก็สามารถเลือกได้นะตัวนี้มีแผนที่สนามกอล์ฟมากกว่า 17,000 สนามแล้วนะครับมีการอัปเดตมาเรื่อยๆ มี layout เต็มสนามแบบ 3 มิตินะครับรูปทรงเนี่ยจะเป็นสีเขียวทิศทางจะเป็นการบอกแบบสีเขียวค่อนข้างแม่นยำมากนะครับหรือว่าถ้าสมมติเป็นในเรื่องของตัวโหมดวิ่งเนี่ยก็จะมีโหมดวิ่ง trail นะครับมีการปรับปรุงความแม่นยำมากยิ่งขึ้นอีกประมาณ 20-30% นะครับแล้วก็ตัวแผนที่พวกนี้ถ้าสมมุติเราลองดูตัวแผนที่เนี่ยผมบอกเลยนะว่ามันมีแผนที่แบบออฟไลน์ด้วยนะครับเป็นแผนที่แบบสีเต็มรูปแบบมีจุดอ้างอิงบอกไว้เส้นทางไปกลับอะไรพวกนี้นะครับหรือในส่วนของตัวระบบช่วยเหลือนะครับนาฬิกาตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้แค่ออกกำลังกายอย่างเดียวมันก็มีช่วยเหลือพวกสุขภาพใช่ไหมพวกฟังก์ชันเกี่ยวกับ SOS ตัวนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะครับใช้การ detect ว่าเฮ้ยเราล้มอะไรเงี้ยมันก็มีการแจ้ง SOS นะครับมีโหมดการเดินทางต่างๆ อะไรพวกนี้มีมาให้หมดนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างมันจะเป็นในส่วนของตัว Xtap นะครับซึ่งเวลาที่เราแตะสัมผัสเนี่ยมันก็จะมีวัดในส่วนของตัวสุขภาพได้ 8 อย่างในไม่กี่วินะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ True Sensor วัดค่า ECG หรือว่าออกซิเจนในเลือด อุณหภูมิ ความเครียด ภาวะอารมณ์ ข้อมูลเชิงลึกในการนอนอันนี้มีทั้งหมดนะครับผมแล้วก็เรียกว่าทุกอย่างเนี่ยเขาใส่มาให้ครบๆเลย ก็เรียกได้ว่าเจ้าตัว Huawei Watch Ultimate Design เรือนนี้เนี่ยก็ใส่มาให้ครบทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันในการใช้งานหรือว่าดีไซน์หรือว่าความหรูหราไฮโซนะครับที่คุณสามารถใส่เอาไปแบบดูดีดูพรีเมียมมากๆนะครับหรือว่าถ้าสมมุติคุณอยากจะเอาไว้ใช้แบบฟังก์ชันพื้นฐานนะครับเช่นการโทรผ่าน eSIM นาฬิกาเรือนนี้รองรับนะครับมี AI ในการตัดเสียงได้ด้วยคุณสามารถแบบอย่างเงี้ยเหมือนเจมส์บอนด์นะครับผมแล้วคุณก็สามารถพูดคุยได้ มี NFC นะครับเวลาที่คุณแบบว่าไปที่นู่นที่นี่นั่นคุณอยากจะแตะสามารถใช้นาฬิกาเรือนนี้ในการแตะได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เขามีโหมดแบตเตอรี่คู่นะครับ ก็คือสามารถใช้งานแบบเต็มรูปแบบเนี่ยแบตเตอรี่จะอยู่ได้ประมาณ 4-5 วันนะครับ คือแบบเปิดจอค้างนู้นนี้นั้นอะไรต่างๆนะครับ หรือถ้าสมมุติคุณต้องการประหยัดแบตเนี่ยในการเรือนนี้นะครับชาร์จ1ครั้งสามารถใช้งานได้นานสูงสุดที่ 11 วันด้วยกันนะครับ ควบคุมทิศทางได้โดยการแบบใช้การจีบการอะไรพวกนี้อันนี้สามารถทำได้นะครับ แล้วก็สามารถโทรผ่านบลูทูธก็ได้ ถ้าคุณไม่ได้ใช้งานแบบ eSIM นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบว่าอ่านไลน์พิมพ์ตอบไลน์หลายคนจะรู้สึกว่า เฮ้ยนาฬิกา Smart Watch ถ้าคุณไม่ได้ใช้ตรงกันกับยี่ห้อของนาฬิกาเนี่ย มันจะไม่สามารถอ่านไลน์ได้หรือเปล่า ตัวนี้ มีข้อความไลน์เด้งแจ้งเตือน คุณสามารถพิมพ์ตอบกลับได้ ใช้งานได้ทั้ง iOS Android แล้วก็ Harmony OS ของทาง Huawei เองนะครับ ก็ถือว่าเป็นนาฬิกา Luxury อีกหนึ่งเรือนนะครับที่น่าจะตอบโจทย์คนที่แบบว่าต้องการดีไซน์ต้องการเป็นคนมี taste นะครับ ใส่แล้วก็จะดูหรูหราอย่างนี้นะครับ โอ้โห ผมบอกเลยใส่เข้าไปอย่างนี้ ผมยังอยากได้เองเลยนะครับ แบบมันสวยจริงอ่ะ มันสวยมากนะครับ ก็ลองดูกันแล้วกันครับ ใครอยากได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ใต้ description ให้นาฬิกาเรือนนี้แสนต้นๆเท่านั้น ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ